ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีสองห้าหกสามนะ วันนี้ ก็ได้ถวาย อาหารเช้า นะครับนี่ก็คือเป็นอาหารเป็นผลไม้รากไม้ที่เราถวายหลวงปู่สวงนะฮะเช้าวันนี้ นะครับนี่ นี่ก็จัดหามาจากอำเภอสังขะนะฮะ นี่ ปลาดุกย่างตั้งแต่เมื่อคืน นะฮะนี่ถวายหลวงปู่สวงนะฮะ นี่ครับก็คือเป็นบรรยากาศยามเช้า ของ กระท่อมอาจารย์สาโรจน์ ที่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ท่านที่ท่านชอบจดครับ บันทึกประวัติหลวงปู่ท่านพูดอะไรอะไรยังไงนะฮะโนดูฮะ นี่ก็คือเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ นี่ครับเฉพาะป้ายนี่รอบรอบนี้หมดไปหลายหมื่นฮะ มีเนี่ยมีคน มาให้ท่านทำ มีคนมาบริจาค ให้ท่านทำท่านท่านทำส่วนของท่านด้วย นะครับเนี่ย อันนี้ก็ด้านทิศตะวันออก นะฮะ นี่ด้านทิศตะวันออกนะตรงนี้นี่ฮะ นี่อันนี้ก็ หัวควายหัวคาราบาวนี่ราคาสองหมื่นนะฮะซื้อมาอ่านี่เสียจากเมืองชนนะฮะ ถวายมานะครับนี่ นี่ครับ ครับเช้าวันนี้นะฮะ อ่า โปรดสังเกตนะฮะสิ่งที่ซูมนะฮะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องงวดนี้ อาจารย์สาโรจน์ท่านจะย้ำว่าอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตานะฮะ บรรยากาศ วันนี้ก็ใกล้จะหวยจะออกแล้วนะครับก็ ดูเอาครับ ว่าเลขอะไรยังไง รถคันนี้กลับ กลับเป็นรถหลวงปู่สวงกลับมาที่กระท่อมอาจารย์สาโรจน์วันเย็นวันที่ยี่สิบหก นะครับ
มาชุดก่อนตะเต็งนั่งด้วยออกแปดสี่
อ่า อ่า
มาชุดหลัง ถวายไม้ไผ่ขึ้นรถ
อ่า
ออกสามศูนย์สาม
นะฮะ
เจ็ดศูนย์
แล้วชุดนี้
ชุดนี้น่าจะอยู่กับรถคันนี้
น่าจะอยู่รถคันนี้ตัวเลขนะฮะ อ่า
ถ้าหลวงปู่โปรดในตำนาน เดิมก็คือรถคันนี้
รถคันนี้
ครับ
คือหลวงปู่สวงท่านได้มาบ้านนี้ เมื่อวันที่เท่าไหร่
มานอนวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกปีพศ
สี่สามมีนาคม
สี่สาม แล้วนี่เป็นการย้อนยุคในในรอบ
ย้อนยุค มาวันที่ยี่สิบหกเหมือนกันเมื่อคืน มานอน
อ่า กลางคืนเหมือนกันอีก
ครับแต่บังเอิญรถเลขยี่สิบหกมันไม่มีมียี่สิบเก้า
อ๋อมีสิบเก้า
ก็เลยเสียวเสียวเลขหกมันจะเป็นเลขเก้าถ้ากลับ
อ่านะครับ อะไรจะเกิดขึ้นฮะเลขไหนยังไงฮะ นะครับ นี่ครับ อ่า บ้านปรมาจารย์ด้านจดบันทึก
มีแต่มะพร้าวในตำนานหลวงปู่สวง
อ่านี่มะพร้าวนี่ก็เป็นหลวงปู่ให้มาลูกหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นต้นที่สองพอต้นที่สองขยายออกมาเป็นนี่ไม่รู้กี่สิบต้นเนี่ยอันนี้เป็นสองแถวทั้งหน้าทั้งหลัง
ปลูกไว้
ประมาณสักสี่สิบต้นได้ไหมครับเนี่ย
มันยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ เนี่ยก็คือวันนี้เป็นการมันบังเอิญฮะมันที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะมานอนนี่หรอกพอดีไปไปมีอะไรบางสิ่งบางอย่างพามา
แต่ที่นี่คือบ้านโคกบโรแต่หมู่มันเป็นหมู่เก้า
อืม มีมีคนทักมาบอกว่าให้เปลี่ยนสถานที่นอนคืนนี้นะฮะ อ่านี่เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ แล้วผมก็ถามพี่หนูพี่หนูเราไปนอนไหนกันคืนนี้ อ่าพี่หนูบอกว่าอ่ามากระท่อมหลวง อาจารย์สาโรจน์อ่าผมอุตส่าห์ทายไว้ที่อื่นไว้ในใจ นะครับนี่คือที่มาของการได้มานอนที่นี่คืนเมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกอันนี้เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีสองห้าหกสาม อ่าท่านผู้ใดที่ได้เข้ามาชมเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเรามีคลิปใหม่ๆจะได้ท่านจะได้รับชม นะครับเรื่องนี้ยาวครับเรื่องนี้ยาวอันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเอ่อวันนี้เป็นวันที่อ่า พอดีครบรอบวันที่ผมเปิดช่อง YouTube นี้ครบหนึ่งเดือนเต็มพอดีฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดผมลงคลิปแรกที่หลวงปู่สวงท่านเข้าทรงมานะครับ ครับนี่เป็นเรื่องที่แปลกหลายอย่างครับ อ่า อย่าลืมนะครับอ่ากดติดตามกดแชร์กดไลค์
ต่อไปก็จะเป็นการถวายอาหารเสร็จแล้วต่อไปก็ตีฆ้องชัย
นะครับ เอาตีของใจเอาเอาทุกทาเอากำลังจะตัดพอดีว่า
ครับ
อ่า หนึ่ง
ตีฆ้องชัย
อ่าตีกี่ครั้งนับเอานะครับ ทำไมจะต้องเป็นเลขนี้ อ่า อย่าลืมนะ มีอะไรซ่อนอยู่อ่า
อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตาอย่า
อย่ากระพริบตาอ่า ขอให้โชคดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมขอให้ท่านจงโชคดี ในปลายปีหกสามขึ้นปีหกสี่ขอให้ท่านโชคดีตลอดปีครับ